สวัสดีค่ะท่านผู้ชม นางได้รถมาใหม่ นางกำลังเห่อรถ สวัสดีก่อนลูก โชว์หน่อย โชว์หน่อย นู่นบ้านป้าหลังนู้น นี่บ้านป้า หลังคาติดกัน บ้านสวน บ้านสวนจะปลูกอย่างนี้ ไม่เอาแล้วเหรอ แค่นี้เหรอ <laughs> วันนี้ไม่มีอะไรทำ ต้นลำไย ต้นใหญ่มาก วันนี้เงียบไม่มีใครอยู่ ต้นโกโก้ อันนี้ต้นโกโก้นะคะ นี่ลูกโกโก้ค่ะ นี่ลูกโกโก้นะคะ เนี่ยต้นดอกเต็มต้นเลย กำลังออกลูกเลยดูสิ เนี่ยเอาไปคั่วนะคะ คั่วแล้วก็ ให้สุก พอเขาสุก ลูกเขาจะดำ พอดำแล้วเราก็เอาไปตากให้แห้งแล้วก็เอาไปคั่ว ต้นโกโก้ บ้านสวน ต้นมะปราง นี่ต้นมะเหมี่ยว ไม่มีลูก ลูกหมดแล้ว นี่กำลังจะ นี่ปลูกปอเทืองไว้ นี่ต้นเกาลัด ออกดอก กำลังออกดอก แต่ดอกมองไม่ค่อยเห็น ต้นเกาลัดต้นไม่ใหญ่ ปลูกปอเทือง ทั้งหมดนี้เป็นปอเทืองทั้งหมด ขึ้นมั่งแล้วนะ เขาปลูกตั้งแต่ที่ป้าไปถือศีลอยู่ทางนี้ เขาก็โรย เอาเมล็ดมาโปรย ก็เลยเนี่ยขึ้นมั่งแล้วเนี่ย เขียวๆ ขึ้นรวมกับหญ้า ทีนี้เมื่อวานฝนตกก็ชุ่มฉ่ำขึ้นมาหน่อย เย็น ตรงนี้เย็นมากเลยค่ะ ตอนเย็นๆนะ เอาเสื่อมานั่งปูนั่งกันตรงเนี้ย เย็นเย็น ลมพัดเย็น เย็นเย็นเย็น เจ้าแสบ เจ้าแสบ เขามีฝาแฝดนะเนี่ย นี่เขาเป็นแฝดพี่แฝดน้อง อีกคนหนึ่งแฝดพี่ แฝดพี่เขาขาวจั๊วะเลย ขาวผมตรง นี่แฝดน้อง แฝดน้องเขาก็ <laughs> ให้แม่ขี่
แม่อย่าลืมเอาขาตั้งขึ้น
อะไรนะ
อย่าลืมเอาขาตั้งขึ้น
อ่ะ มา เราอย่าจับกล้อง <laughs> เอานะ
เอ
ไปได้ไหมเนี่ย ไปได้ไหมเนี่ย แม่ไม่ได้เอาขาตั้งขึ้นใช่ไหม
ขึ้นแล้ว
พ่วงแม่ได้ไหม
ได้
ไม่ไหว ไหนออกก่อน ให้แม่ลุกก่อน หนูจับรถสิลูก ตาล ยิ้มหน่อยสิเร็ว เด็กเดี๋ยวนี้เก่ง เก่งกว่าเราอีก ครอบครัวป้ามีบ้านสามหลัง อันนู้นบ้านน้องชาย บ้านป้า อันนี้บ้านพ่อแฟน พ่อลุง บ้านพ่อลุง นี่ลูกใครก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> ไหนเต้นเต้นให้ดูหน่อยสิ อ่ะ แค่นี้แหละ สวัสดีท่านผู้ชมก่อน ขอบคุณด้วย ฝากช่องหน่อย ฝากช่องหน่อย ฝากช่องป้าพรแฟมิลี่ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้ป้าด้วยนะคะ กดกระดิ่งให้ป้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ